สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวบ้าน วันนี้ผมจะมารีวิวบ้านคลองห้าให้ดู และบรรยากาศที่นี่ว่าบรรยากาศเป็นยังไง มาดูกันเลย มาผมจะเริ่มบรรยายจากตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นที่นั่งของผมนะ เวลาผมก็มาเล่น คือวันเหงาๆก็มาเล่นกีตาร์ตรงนี้นะ มา ตรงนี้ผมก็ปลูกต้นไม้เอาไว้เยอะแยะ ต้นกล้วยต้นมะม่วงผมปลูกเอาไว้ ปลูกเอาไว้ขายครับ ปลูกเอาไว้กินก็ได้นะ ปลูกไว้กินไว้ขายก็ได้เนี่ย เนี่ย ต้นกล้วยเนี่ยผมเพิ่งเด็ดออกมานะ สดๆร้อนๆเลย นี่ตรงนี้เราก็มีที่ตากเสื้อผ้านะตรงนี้นะ มาต่อไปเราจะไปดูเล้าไก่ที่เลี้ยงไก่กันนะ ที่จริงผมเลี้ยงนกด้วยนะ แต่ว่าผมไม่ถ่ายนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปิดบ่อโคลนเอานะ นี่ฮะ มีไก่ให้เลี้ยงด้วย มีไก่ให้กินไข่ด้วยนะ เนี่ยวันไหน วันไหนไข่ออก แล้วก็จะเก็บไข่มาขายด้วย ขายผลไม้ด้วย ขายไข่ ขายไข่ด้วย เอามากิน เอามา เอามาทอดไข่เจียวกัน ทอดไข่ดาวอะไรก็ว่ากันไปนะ มา ต่อไปเราจะมารีวิวด้านบนกันดีกว่า มารีวิวข้างบนกันนะ ก็ตรงเนี้ยจะมีต้นไม้อยู่ ตื่นเช้ามาแล้วก็มาสูดอากาศตรงนี้ได้ แต่ว่าห้ามมาสูดตอนเย็นตอนกลางคืนนะ เพราะว่าต้นไม้เราอะจะปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา ซึ่งมนุษย์เราไม่ควรสูดเป็นอันขาดเลยนะ มาเรามาขึ้นชั้นบนกัน ชั้นบนนี่ก็จะมีโต๊ะรับแขก เก้าอี้รับแขกนะ ตรงนี้นะ เวลาญาติมาเยี่ยม แล้วก็มานั่งคุยกันตรงนี้นะ มาเข้ามาด้านในกัน นี่นะ มีกีตาร์ตรงนี้หนึ่งตัว มีที่ไหว้พระ มีที่ไหว้พระด้วยนะ มีกล้องวงจรปิดด้วย ตรงนี้นะ มีกล้องวงจรปิด ก็รักษาความปลอดภัยได้ดีเลยแหละ อันนี้คือห้องของผมเอง ห้องของผมเองครับ ห้องนี้ ค่อนข้างจะรกนิดนึง มีพัดลม มีที่ มีที่วางกีตาร์ มีกีตาร์คลาสสิก รุ่น Yamaha ซี เจ็ดสิบ นะ ก็ที่จริงกีตาร์คลาสสิกมันเหมาะแก่การเกานะ ผมให้ความรู้อีกอย่างหนึ่งเลย กีตาร์คลาสสิกเหมาะแก่การเกาไม่เหมาะแก่การตีคอร์ดนะ ถ้าจะตีคอร์ดต้องกีตาร์โปร่งถึงจะตีคอร์ดได้ค่อนข้างเพราะ ส่วนนี้ห้องห้องของพ่อแม่ผมครับ ก็ยับนิดนึงแหละ ผม ผมก็แอบไปนอนห้องนี้นะ มา ก็เป็นไงกับบ้านครับ กับบ้านของผมนะ แล้วก็บรรยากาศแถวคลองหลวงนะ แถวที่นี่คือแถวคลองหลวงนะ แต่ผมจำไม่ได้ว่าอยู่ อยู่แถวไหนเป็น ผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดมาก รู้แค่ว่าอยู่คลองหลวง แถวคลองห้า คลองห้านะ รหัสไปรษณีย์หนึ่งสองหนึ่งสองศูนย์ ผมจำได้แค่นี้นะ โอเค ก็เป็นไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างกับบรรยากาศที่นี่นะ แต่ว่าถ้าถามว่าอยู่ข้างบนมันก็ร้อนนะ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างล่างก็เย็นอยู่ เย็นอยู่ ถ้าติดแอร์ค่อนข้างจะดีเลย แต่พ่อผมบอกว่าให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน ค่อยติดตั้งแอร์ก็ได้ <laughs>